สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนครับเมื่อนี้ครับ บรรยากาศสวยๆครับพี่น้อง พามาเลาะเบิ้งน้ำแจงครับ จากหนองที่เคยมาว่านป่าตอนนี้น้ำกำลังเต็มแล้วครับน้ำเริ่มไหลแล้วครับ ถึงมายามตุ้มนะครับใส่ตุ้มไว้กุ้งไว้ครับ มาเบิ้งครับใส่ไว้หลังนึงครับพี่น้อง พาพี่น้องมาลุ้นมาเบิ้งครับว่าสิมีป่ามีกุ้งเขาวะครับ แต่สุดท้ายบรรยากาศ น้ำที่น้ำแจ้งนะครับเดี๋ยวพี่น้องเขาไปเบิ้งกันครับ นี่ครับพี่น้อง น้ำแจ้งขึ้นครับ ในหนองตะกอนน้ำบ่บ่ไหลนะครับ ตอนนี้น้ำโอ้เต็มแล้วครับนะครับแถวมาใส่กุ้งวันแห น้ำเต็มแล้วครับ นี่ครับ ธรรมชาติสวยงามมากครับ นี่ครับน้ำเริ่มล้นพอครับตรงนี้ครับ นี่ ไหลไปเข้าน้ำก้ำนะครับน้ำหนองนะครับ น้ำซีครับมันเข้ามานะครับเข้ามาในหนองเนี่ยก็ลงไหลลงไปในน้ำก้ำครับนี่ น้ำเข้าหนอง แถวนี้แต่ก่อนนะครับน้ำหน่อยๆเมื่อวานแหปลานิลนะครับวันนี้น้ำเต็มแล้วครับ นะครับพี่น้อง มาลุ้นครับมายำตุ้มกุ้งกันครับมา มาสิหมานว่าใส่ไว้หลังนึงครับ จากเมื่อวานนี่มาใส่ไว้สามหลังนะครับมายามครับโอ้ถือหลังนึงครับ ได้บักหลายครับ พาพี่น้องลง ไปลุ้นหลังนี้กันครับน้อง นี่ครับ น้ำกำลังไหลทอนะครับ ใส่ไว้มาเบิ่งครับ นี่ครับ หลังนี้ โอ้ตรงเด้งเด้งเลยพี่น้องเอ้ย เบิ่งครับ ครับโอ้ครับพี่น้องพี่น้อง ครับปลาซิวครับปลาซิว เออ อือ ครับตัว คัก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  น้องเอ้ย เอากัน อ่า ลองกันครับตัว ปั๊บตัว มันจะปลาซิวครับ กุ้งครับ นี่ครับ ปาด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 โคตรโหดครับพี่น้อง ว้า โอ้หมันครับหมันครับครับหลังเดียวครับ เหลือกินเลยครับ